เออนาเนียจะเล่นกับพี่นาโนเหรอคะ เลยค่ะ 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 เลย <laughs> จะเล่นกับพี่นาโนนะคะ พี่นาโนให้น้องเล่นด้วย ให้นาเนียเล่นด้วยสิคะพี่นาโน นาเนียจะเล่นกับพี่นาโนนะคะบอก อ่ะเล่นไปเร็ว พี่นาโนให้น้องไปด้วย นาเนียไปด้วยค่ะ เร็วๆเออมาจูงแขนนาเนียหน่อย เนี่ยจะเล่นกับพี่นาโนแล้วนะ บอกเร็วๆ อ่ะคุย คุยกับพี่เร็วๆชวนพี่ไปเล่นเร็ว เร็ว เร็ว ชวนพี่ พี่นาโนให้น้องไปด้วย นะ อันนี้ไปด้วยนะคะ อันนี้อยากไปค่ะ เดี๋ยว น้องไปด้วย เออ ให้น้องไปด้วยนะคะ อันนี้อยากไปเล่นนะคะ อันนี้อยากไปเล่น พี่นาโน เล่นแบบดีเลย นะ ไอ้ขี่จักรยานเล่นก็ได้เนาะ ไปไหม ไปไหม ไปไหมคะ พอ